อยุธยามหายุทธ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ลุปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ พระเจ้าบุเรงนองสวรรคตลง แม้จะมีข่าวเป็นนัยยะว่าจะมีการแย่งชิงราชบัลลังก์ โดยพระมเหสีผู้เป็นพระมารดาของมังสามเกียรติ ได้ยุยงส่งเสริมให้มังชัยสิงห์พระมหาอุปราชาทำการชิงอำนาจ และทำให้พระเจ้าบุเรงนองนั้นตรอมใจจนสิ้นพระชนม์ในที่สุด มังชัยสิงห์ราชบุตรผู้เป็นมหาอุปราชาอยู่นั้น ได้ขึ้นครองราชย์ทรงพระนามว่าพระเจ้านันทบุเรง พร้อมกับแต่งตั้งให้มังกยอชวาพระโอรสองค์ใหญ่ขึ้นเป็นพระมหาอุปราชา พระเจ้าหงสาวดีพระองค์ใหม่ ให้ทรงท้องตราตามประเพณีของการเปลี่ยนรัชกาล เป็นการยอมรับฐานะกษัตริย์ที่ยังคงรักษาไมตรี มีความจงรักภักดีต่อกันของหัวเมืองและประเทศราช กรุงศรีอยุธยาและเมืองเชียงใหม่ จำต้องไปร่วมสวามิภักดิ์อ่อนน้อมซึ่งถือว่าเป็นการทดสอบความจงรักภักดีของประเทศราชต่อกษัตริย์พระองค์ใหม่ด้วย ขณะนั้นพระนเรศวรพระยุพราช ทรงมีพระชนษายี่สิบหกพรรษา ได้ทูลขอสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช อาสาเป็นตัวแทนพระองค์เสด็จไปแสดงความยินดีกับพระเจ้ากรุงหงสาวดีองค์ใหม่ พระองค์นั้นมีพระประสงค์จะไปสังเกตการบ้านเมืองของพม่า พร้อมทั้งสืบข่าวคราวของพระพี่นางพระสุพรรณกัลยา ในคราวเดียวกัน พร้อมกับถือโอกาสถวายความเคารพพระศพพระเจ้าบุเรงนอง ผู้ซึ่งเสมือนพระบิดาองค์หนึ่งอีกด้วย การเปลี่ยนกษัตริย์เมืองหงสาวดีครั้งนี้ บรรดาเมืองประเทศราชใหญ่น้อยได้พากันไปเข้าเฝ้าถวายพระพรต่อพระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ของกรุงหงสาวดีอย่างพร้อมเพรียง ยกเว้นเจ้าฟ้าไทยใหญ่แห่งเมืองคัง ที่ตั้งตนแข็งเมืองไม่ยอมเข้าเฝ้า ทำให้พระเจ้านันทบุเรงกษัตริย์กรุงหงสาวดีไม่พอพระราชหฤทัย จึงสั่งให้จัดกองทัพไปตีเมืองคัง โดยให้มังกยอชวาพระมหาอุปราชาเป็นแม่ทัพเมืองหงสาวดี พระสังขทัตราชบุตรเขยของพระเจ้าตองอู นำกำลังเมืองตองอูทัพหนึ่ง และพระนเรศวรพระราชโอรสของสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช นำกองทัพจากกรุงศรีอยุธยาไปอีกทัพหนึ่ง ในระหว่างที่พักศึกในการตีเอาเมืองคังอยู่นั้น แม่ทัพหนุ่มต่างเมืองต่างนำไก่ของตนมาชนแข่งขันกันระหว่างพักรบ ไก่ของพระนเรศวรนั้นเป็นไก่พันธุ์ไทย เข้าทำการชนกับไก่ของพระมหาอุปราชาเมืองหงสาวดี ท่ามกลางเหล่าราชบุตรจากประเทศราช ปรากฏว่า ไก่ของพระมหาอุปราชาแพ้ พระมหาอุปราชาขัดเคืองพระทัย จึงขับไล่พระนเรศวร แล้วแกล้งพูดเป็นที่เยาะเย้ยว่า ไก่เฉลยเก่งชนชนะไก่ของเราได้ พระนเรศวรได้ฟังดังนั้นก็เกิดน้อยพระทัย ผูกอาฆาตพระมหาอุปราชา แกล้งตรัสต่อไปเป็นนัยยะว่า ไก่ของข้านี้พระองค์อย่าเข้าพระทัยว่าจะชนะแต่ไก่ของพระองค์เลย จะชนเอาบ้านเอาเมืองก็จะได้ พระมหาอุปราชารู้สึกหน้าชาที่ได้ยินพระนเรศวรท้าพนันเอาเมืองเช่นนั้น ส่วนการวางแผนเข้าตีเอาเมืองคังนั้นพระนเรศวรทรงใช้อุบายการศึกจับเจ้าเมืองคังได้ โดยใช้เวลาทำการรบเพียงสามชั่วยามเท่านั้นก็ได้ชัยชนะ การชนะศึกในครั้งนี้ทำให้พระมหาอุปราชาและพระสังฆทัตไม่พอพระทัยพระนเรศวรเป็นอย่างมาก พระเจ้านันทบุเรงนั้นแม้จะไม่พอพระทัยนักก็จำใจต้องปูนบำเหน็จรางวัลให้พระนเรศวรตามประเพณีการศึกสงคราม จึงทำให้ตรัสแก่เหล่าประเทศราชว่า เจ้านายชั้นผู้ใหญ่ได้เคยทำศึกสงครามมามากแล้ว คราวนี้จะให้เจ้านายชั้นหนุ่มๆไปตีเมืองคังให้เคยศึกสงครามเสียบ้าง ในระหว่างที่พระนเรศวรพำนักอยู่ในกรุงหงสาวดีนั้น พระองค์ได้พบและใกล้ชิดกับพระพี่นางพระสุพรรณกัลยา พระนเรศวรเฝ้าวิงวอนขอพระพี่นางกลับคืนพระนคร อย่าขอพี่เลยน้องพี่ การมาของพี่นั้น พี่ได้ตัดสินใจ ที่จะรักษาไมตรีกรุงศรีอยุธยา เพื่อจะได้ไม่ทำสงครามต่อกันอีก ชาวกรุงศรีอยุธยาหลายครอบครัว ถูกพามาอยู่ที่เมืองหงสาวดีมากมาย พี่จะเอาตัวรอดกลับบ้านเมืองนั้นเห็นไม่สมควร อย่างน้อยเจ้าก็มีพี่คอยอยู่ดูแลเป็นตัวแทนของพระบิดา พี่จะขอตายที่นี่ พร้อมกับเฉลยจากกรุงศรีอยุธยา พระสุพรรณกัลยายืนยันกับพระนเรศวรพระอนุชา แต่พระเจ้าหงสาวดีองค์นั้น น้องไม่ค่อยเชื่อใจว่าจะไม่รังแกพระพี่นางของน้อง และพระพี่นางก็ไม่ควรจะทนอยู่ให้ทุกข์ทรมานใจ ขอเชิญกลับเถิด พระแม่เจ้าทรงห่วงพระพี่นางอยู่ตลอดเวลา พระยุพราชแห่งเมืองพิษณุโลกวิงวอนซ้ำ น้องจะทำให้เสียไมตรีบ้านเมือง อย่าลืมสิว่าพี่ตกเป็นของหงสาวดี เพื่อให้น้องกลับไปช่วยพระราชบิดา แล้วจะให้ตัดไมตรีเอาตัวกลับไปนั้นไม่สมควร พระเกียรติยศที่เป็นนัดดาของพระสุริโยไทย ที่ยอมสิ้นพระชนในสงคราม เมื่อกล้าที่จะมาอยู่กับข้าศึกก็ต้องทำให้เห็นว่า สตรีจากกรุงศรีอยุธยา ไม่ยอมแม้จะหนีความทุกข์และความตาย น้องบูชาน้ำใจของพระพี่นางของน้องนักขอพระพี่นางจงรักษาตัวให้ดี อย่าได้ห่วงน้องและทางกรุงศรีอยุธยา น้องเข้าใจ และจะไม่ทำให้พระพี่นางผิดหวัง หากกรุงศรีอยุธยาเป็นอิสรภาพเมื่อใด น้องจะขอเชิญพระพี่นาง กลับคืนกรุงศรีอยุธยา พระนเรศวรก้มลงกราบตัก และยังหวังว่าพระพี่นางจะคืนพระนครในที่สุด หลังจากที่พระนเรศวรยกกองทัพกลับกรุงศรีอยุธยาแล้ว พระสุพรรณกัลยาก็ตกเป็นพระชายาของพระเจ้านันทบุเรง ต่อมาพระนางได้มีบุตรด้วยกันกับพระเจ้านันทบุเรง พระเจ้านันทบุเรงนั้นเมื่อพระองค์ได้ประจักษ์ในความเก่งกล้าสามารถของพระนเรศวรเช่นนี้ ก็ทำให้พระองค์ยิ่งระแวงพระทัยมากขึ้น พระองค์จึงสั่งให้นันทสูราชสังครัม นำไพร่พลพม่ากับไทยใหญ่ ออกไปเร่งทำเส้นทางตั้งแต่ชายแดนเข้ามา และเตรียมตั้งยุ้งฉางเก็บตุนเสบียงไว้ที่เมืองกำแพงเพชร โดยอ้างว่าเป็นการเตรียมไว้สำหรับกำลังที่พระองค์จะยกไปตีเอากรุงศรีสัตนาคณหุต ให้ได้รับความสะดวกไม่ขัดสน แต่ความจริงนั้น พระองค์ทำทีเป็นอุบาย ที่จะแสดงอำนาจข่มขู่มิให้พระนเรศวรคิดการร้ายต่อเมืองหงสาวดีอีกต่อไปนั่นเอง แต่พระนเรศวรนั้นทรงรู้อุบายสงครามดี พระองค์จึงทำเป็นรู้ไม่เท่าทัน แล้วพระองค์ก็สั่งให้สร้างกองกำลังทหารเคลื่อนที่เร็วขึ้น โดยระดมชายฉกรรจ์เข้ามาฝึกซ้อมเป็นนักรบจำนวนมาก และพระองค์ก็ทรงใช้เมืองเมาะตะมะ และเมาะลำเลิงเป็นแหล่งเก็บเสบียงอาหารเพื่อเตรียมทำสงครามกับพม่าเช่นเดียวกัน ครั้งนั้นพระเจ้านันทบุเรง ได้มีความระแวงพระนเรศวรอยู่แล้ว จึงให้พระมหาอุปราชารักษาพระนคร และสั่งว่าถ้าพระนเรศวรยกกองทัพมาถึง ก็ให้คิดอ่านหาทางกำจัดเสีย ครั้นเมื่อพระยาเกียรและพระยารามมาถึงเมืองแคลงแล้ว ก็นำความลับมาบอกเล่ากับพระมหาเถรคันช่องผู้เป็นพระอาจารย์ พระมหาเถรคันช่อง ได้ห้ามพระยามรทั้งสองไม่ให้ช่วยเหลือพม่าคิดร้าย เมื่อพระนเรศวรยกกองทัพมาถึงเมืองแคลง ในวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหก พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด พระองค์จึงได้ให้ทำการตั้งพระพลาที่ประทับขึ้นที่ท้ายเขตวัดของพระมหาเถรคันช่อง แล้วพระองค์ก็เสด็จไปเยี่ยมเยียนพระมหาเถรคันช่องเหมือนเช่นทุกครั้งที่เสด็จผ่านมา พระมหาเถรคันช่องได้เกลี้ยกล่อมให้พระยาเกียรพระยารามสองพระยามรซึ่งอยู่ณที่นั้น ได้เข้าสวามิภักดิ์และทูลความจริงให้พระองค์ทราบ เมื่อพระนเรศวรทรงทราบความลับจากพระยาเกียรและพระยารามแล้ว ก็ทรงดำริว่า ถึงเวลาแล้ว ที่กรุงศรีอยุธยา จะเป็นอริกับกรุงหงสาวดีอย่างเปิดเผย พระองค์จึงรับสั่งให้แม่ทัพนายกองมาประชุมพร้อมกัน ในวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหกพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด และพระองค์ทรงนิมนต์พระมหาเถรคันช่องกับพระสงฆ์ฝ่ายมอญเข้าร่วมประชุมด้วย พระนเรศวรทรงดำรัสตรัสเล่าเรื่องที่พระเจ้าหงสาวดีระแวง คิดจะล่อลวงพระองค์ไปทำร้ายให้ทุกคนทราบ แล้วพระองค์ก็ทรงหลั่งน้ำลงเหนือพื้นดินด้วยพระเต้าทองคำ ประกาศแก่เทพยดาฟ้าดินในที่ประชุมนั้นว่า ขอเทพยดาอารักษ์จงเป็นพยาน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป กรุงศรีอยุธยาขาดไมตรีกับกรุงหงสาวดี ไม่ได้เป็นมิตรกันดังแต่ก่อนแล้ว สิ้นคำประกาศ พระองค์ก็ทรงหลั่งน้ำลงพื้นดินท่ามกลางที่ชุมนุมนั้น พระธรณีจงเป็นพยาน และรับรู้ในที่นี้ด้วยว่า แผ่นดินกรุงศรีอยุธยานั้นเป็นอิสรภาพเป็นไทย ไม่ขึ้นแก่ใครอีกแล้ว หลังจากที่พระนเรศวรรัชทายาทหนุ่มผู้มีพระชนมายุเพียง ยี่สิบเก้า พรรษานั้น ได้ตัดสินพระทัยทรงประกาศอิสรภาพแล้ว พระองค์ทรงถามพวกมอญเหล่านั้นว่า พวกเจ้าช่วยเหลือข้าถึงอย่างนี้แล้ว จะเข้าอยู่ข้างไหน พวกข้ายินดีสวามิภักดิ์อยู่กับกรุงศรีอยุธยา เมื่อพวกมอญส่วนใหญ่แจ้งความประสงค์ที่จะอยู่ข้างกรุงศรีอยุธยาเช่นนั้น พระนเรศวรจึงให้จับเอาเจ้าเมืองกรมการของพม่าแล้วยึดเมืองแครงเป็นที่ตั้งกองบัญชาการกองทัพและเป็นที่รวมพลใหญ่ เมื่อพระนเรศวรจัดแจงกองทัพพร้อมกันแล้ว จึงให้เคลื่อนกำลังจากเมืองแครงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตรงไปยังเมืองหงสาวดีทันที การที่พระนเรศวรในขณะนั้น แม้จะยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ แต่อำนาจที่สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชพระราชบิดาได้มอบอาญาสิทธิ์ไปราชการทัพแทนพระองค์นั้น ถือว่าพระองค์ได้ทรงกระทำในฐานะตัวแทนกษัตริย์สยาม ดังนั้น การประกาศอิสรภาพจากอำนาจกรุงหงสาวดีจึงเป็นการประกาศของกรุงศรีอยุธยาด้วย